สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มยอดคนดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับทำยังไงมีกี่ขั้นตอนก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้และไปทำตามกันได้เลยอ่ะอย่างแรกนะครับเข้า Google ไปก่อนนะครับพิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ไปคลิกเข้าไปเลยนะ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับถ้ากรอกครบทั้งสี่อย่างนี้แล้วนะครับก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วย เพื่อทำการสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ พอสมัครแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลย อ่ะแล้วก็เจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เลยนะครับ ก็มาขั้นตอนแรกเลยก็จะเจอหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ อ่า สุขสันต์วันสงกรานต์เนาะ อันนี้สิ้นสุดที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ก็ อ่า สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็มาใช้บริการกันหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำอันนี้นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เลือกดูกันได้เลยนะ แต่ละหัวข้อก็จะมีแยกออกไปด้วยนะครับ มีแพลตฟอร์มแยกออกไปอีกนะครับ ก็เลือกดูกันได้เลย อ่ะ ส่วนผมก็จะมาเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับ ก็จะเอาเป็นนี่นะครับ เพิ่มคนดูสตรีมสดแบบใหม่ไปเลยนะ แล้วก็ดูตรงค่า อ่า บริการต่อนะครับ ว่าจะเอากี่นาทีก็สามารถเลือกกันได้เลย ผมก็ สิบห้า นาทีนะครับ เป็นตัวอย่างให้ดู อ่า แล้วคำอธิบายขึ้นมาแล้วนะ ให้ทุกคนอ่านคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับ พออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์ไลฟ์สดนั่นเอง อ่า เดี๋ยวผมลอง refresh ก่อนนะครับ เผื่อแบบไลฟ์สดเขาดับไปแล้วนะ อ่ะ ก็ยังอยู่นะครับ ก็กด copy link ของเขาได้เลยนะ กดวางได้เลย อ่า พอวางแล้วนะ เจอหัวข้อปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อย สูงสุด หนึ่งแสน นะครับ ก็คือยอดคนดูนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวผมปั๊มไปนะครับ ขั้นต่ำไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย พอเราเลือกปริมาณที่พอใจแล้วนะครับ ค่าบริการที่พอใจแล้วนะครับ กดสั่งซื้อได้เลย ระบบได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทุกคนทำการ อ่า รอคนดูไลฟ์สดเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนจริงๆนะครับ ที่ทำให้ดูเนาะ ก็สะดวกจริงๆเลยนะ อ่ะ ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวพาไปทัวร์เว็บไซต์นะครับ ประวัติการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะมีรหัสออเดอร์บอกนะครับ สถานะรอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ คือ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ ก็คือปริมาณนั่นเอง แล้วก็มีหัวข้อบริการบอกนะครับ เรียกอะไรไปกับค่าบริการและหัวข้อลิงก์ด้วยนะครับ เป็นประวัติย้อนหลังเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับ จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto และ Perfect Money นะครับ ทั้งหมดก็รวมเป็น ห้า ช่องทางเนาะ ก็เดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูนะ กรอกจำนวนเงินลงไปตรงนี้นะครับ กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วให้ทุกคนทำการสแกนก่อนเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะจำนวนเงินของคุณนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะ อ่า ประมาณ สามสิบ วินะครับ ระบบก็เติมให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ อ่ะหัวข้อต่อไปนะเป็นการบริการของเรา การบริการตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ทุกคนเลือกอ่ะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทุกคนทำการดูกันเอาเองเนาะ เพราะผมจะไม่มาเจาะจงตรงนี้นะครับ เพราะว่าหัวข้อมันเยอะเกินไป ไม่งั้นคลิปวิดีโอมันก็จะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเลือกแล้วนะ ติ๊กดาวเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวานะครับ ให้ทำการอ่านบริการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าอ่านครบแล้วนะครับ ก็สร้างคำสั่งซื้อได้เลย ถ้าไม่มั่นใจในการสร้างคำสั่งซื้อนะครับให้มาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ จะเป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรง ช่องทาง ไลน์นะครับ จะเป็น ไลน์ แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าทุกครั้งนะครับ ที่แอดไป หรือไม่ก็จะกดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะสะดวกดีกว่าเนาะ อ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากแอดไลน์หรือว่าไม่อยากติดต่อทางไลน์นะครับ ก็ให้มาตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะให้ทำการตอบอยู่นะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยนะครับ ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งใน ไลน์ ทั้งในเว็บไซต์เลย อ่ะ ไปหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณส่งให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเพื่อนฝากยอดเติมเงินเข้าเว็บไซต์เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นเลยนะครับ อ่ะ ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ ทางเว็บไซต์ก็หมดแล้วนะครับ ที่ผมจะมารีวิว ผมขออนุญาตกลับไปดู อ่ะ สิ่งที่เราปั๊มไว้เลยดีกว่านะครับ เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ คนดูก็เด้งกระฉูดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ปั๊มไปนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ คนดูมันก็พุ่งพุ่งพุ่งอย่างนี้เลยนะ อ่ะ ดูจากประมาณห้าสิบนะครับ ก็กระโดดขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ มันก็จะเติมให้เต็มจากยอดคนดูเก่าด้วยนะครับ อ่ะ ถ้าทุกคนนะครับ อยากปั๊มไลฟ์สดนะครับ แบบนี้นะครับ ดันขึ้นฟีด TikTok ไปเลยนะครับ พุ่งกระฉูดไปเลย อ่า หรือว่าจะปั๊มผู้ติดตามก็ได้นะครับ หรือปั๊มไลค์นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนาะ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ